สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ เรียกว่า เป็นตำแหน่งที่มายากๆปีกโป่งแสง Estelle นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะ มันเป็นของที่เท่มากๆเลยนะครับ นี่ไง ปีกโป่งแสง Estelle นะฮะ น้ำหนักแค่ สองจุดห้า ดาบปีกบางอาบพลังเวทดวงดาว เมื่อโจมตีหนักจะปล่อยคลื่นแสงพลังเวท ทำจากสมบัติตกทอดของเด็กต้องสาปทมิฬนะฮะ ที่ว่ากันว่าจะเคยบุกจู่โจม มนนิรันดร์ในอดีตนะครับ ทักษะการต่อสู้เฉพาะเมฆาดารานะฮะ นี่เป็นไงนะครับ ใช้ปีกสู้ฮะ อย่างกับแมงปอเลยนะครับ น้ำหนัก สองจุดห้า นะฮะ แล้วเวทเขาโคตรตลอดเลยครับ ดูดิ มาลองทำไมไม่รู้ลองข้างบนนี้นะฮะ ตกตายนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตำแหน่งที่มาเอามันเป็นหีบที่อยู่ด้านบนนะ เราจะต้องฆ่าเจ้าแมงตัวนั้นก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมาเอานะครับ ฆ่าเจ้าแมลงอะไรไม่รู้นะฮะ หน้าตาประหลาดประหลาด ตัวใหญ่ๆ ยิงอุกกาบาตมานะ ฟิง ไงฮะ โคตรเท่เลย ฟิง ก็ขอบคุณที่เข้ามาแวะชมกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีของให้ไปดูกันอีกนะฮะ เรียกว่ามานครนี้ผมจะเก็บให้เรียบเลยนะครับ คอยติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ